สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้านะคะ เรามาพบกันเช่นเคยค่ะ กับดิฉันทวีรัตน์ จิรดิลกนะคะ เวลา 3 ทุ่มครึ่งแบบนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวเศรษฐกิจการลงทุนกันนะคะ วันนี้ค่ะจะพูดถึงอีกหนึ่งอุตสาหกรรมค่ะ ที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของเราในทุกๆวันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในปัจจัย 4 เลยทีเดียว แต่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอะไร เดี๋ยวเราอดใจรอสักครู่ค่ะ คุณผู้ชมคะคืนนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอุตสาหกรรมนะคะที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทุกคนนะคะ นั่นก็คือยาแผนปัจจุบันค่ะ แขกรับเชิญของเรานะคะเภสัชกรคุณเชิญพรนะคะเต็งอำนวย นายกสมาคมไทยอุตสาหกรรมผลิตยาแผนปัจจุบันนะคะ รวมถึงท่านยังดำรงตำแหน่งเป็นประธานสมาคมการค้ายาและเวชภัณฑ์สภาหอการค้าไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามนะคะเพราะว่าถ้าเราพูดถึงอุตสาหกรรมยาแผนปัจจุบันเนี่ย หรือยารวมๆคนเราจะบางทีความรู้เรื่องยาอาจจะไม่เยอะนักนะคะอยากจะให้รบกวนอธิบายภาพกว้างๆหรือภาพรวม ให้คุณผู้ชมเผื่อจะเข้าใจมากขึ้นนะคะว่ายาเนี่ยก่อนจะถึงมือเราเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง รวมถึงใครบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนี้
ครับ ถ้าพูดถึงภาพรวมเนี่ยนะครับ ก็คือ จากบทบาทที่เป็นประธานสมาคมการค้ายาและเวชภัณฑ์ ซึ่งมีสมาคมที่เป็นสมาชิกของสภาหอการค้าเนี่ยนะครับอีก
ค่ะ
8 สมาคมเนี่ยนะครับ นั่นก็คือสมาคมไทยอุตสาหกรรมผลิตยาแผนปัจจุบัน ซึ่งผมเป็นนายกสมาคมอยู่นะครับ สมาคมผู้ นำเข้ายานะครับ
ค่ะ
หรือว่าสมาคมผู้ผลิตเภสัชภัณฑ์นะครับ แล้วก็ สมาคมผู้ผลิตเครื่องมือแพทย์นะครับ
ค่ะ
สมาคมผู้ผลิตสมุนไพรไทยนะครับ
ค่ะ
สมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางนะครับ ผู้ผลิตยาสัตว์นะครับ
ค่ะ
สมาคมร้านขายยานะครับ แล้วก็สมาคมผู้ผลิตเครื่องสำอางนะฮะ จะเห็นว่าภายใต้หมวกสภาหอการค้าที่เราดูแลสมาชิกอยู่ก็จะครอบคลุม
อ๋อ ค่ะ
เป็นพวกผลิตภัณฑ์สุขภาพเกือบทั้งหมดตั้งแต่เรื่องของความสวยความงาม
อืม ค่ะ
จนกระทั่งถึงยาแผนปัจจุบันแล้วก็ในส่วนของ
เออ สมุนไพร
ยาสมุนไพร แล้วก็เกี่ยวข้องกับทั้งผู้ผลิตและก็ผู้นำเข้ายา
ค่ะ
นะครับ ถ้าโดยภาพรวมเนี่ยนะจริงๆแล้วเนี่ยจะเห็นว่าประเทศไทยเราเองก็พยายามที่จะสนับสนุนทำให้ประเทศไทยเราเป็นศูนย์กลาง
อืม
ของการรักษาพยาบาลหรือเรียกว่า medical hub นะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันก็ยังจะมีประเด็นที่ถกเถียงกันในเรื่องที่ว่าถ้าประเทศไทยเราเป็น medical hub แล้วเนี่ยนะฮะ มันจะทำให้ เกิดการโยกย้ายบุคลากรเนี่ยนะครับจาก
อืม
ภาครัฐเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมหรือไม่ อันนั้นก็คงเป็นเรื่องที่คงจะต้องถกเถียงกัน แล้วก็จะต้องหาแนวทางในการที่จะทำอย่างไรเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ให้ประเทศไทยมีทางเดินที่ชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับระบบสุขภาพ
ค่ะ
นะครับ
อืมก็คือว่า ทั้ง8สมาคมนี้เนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ของสภาหอการค้าอีกทีหนึ่งที่ดูแลกันอยู่ใช่ไหมคะตะกี้เห็นบอกมีเรื่องของยาเกี่ยวกับสัตว์ด้วย
ครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นแสดงว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรืออุตสาหกรรมที่มีส่วนเกี่ยวข้องค่อนข้างกว้าง
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าเราจะมองกว้างๆถึงยาที่เรารับประทานกัน
ครับ
นะที่คุณผู้ชมเวลาไปซื้ออาจจะไปพบคุณหมอได้รับยามา รวมถึงอาจจะหรือจะไปซื้อตามร้านขายยาทั่วไปได้รับยามาเนี่ยก่อนที่จะมาถึงมือเราจริงๆเนี่ยขั้นตอนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยังไงคะมีคนนำเข้ารวมถึงการผลิตในประเทศนี่คือจริงๆแล้วมันแยกกันยังไงคะ
ครับ อย่างสมาชิกของสภาหอที่ภายใต้การดูแล8สมาคมเนี่ยนะฮะที่บอกไปก็ครอบคลุมตั้งแต่ผู้นำเข้าผ้ผลิตแล้วก็
อืมู
ทำเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยยังต้องพึ่งพาการนำเข้ายาจากต่างประเทศอยู่แต่เวลาเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็มีความจำเป็นในการที่จะต้องพัฒนาศักยภาพ
ค่ะ
ในการผลิตยาขึ้นในประเทศเพื่อทดแทนการนำเข้า
อืม
นะ จริงๆแล้วเนี่ยตลาดยาภายในประเทศเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ย มีมูลค่าอยู่ประมาณ 100,000 ล้านบาท
ค่ะ
นะครับต่อปี นะฮะซึ่ง ในอดีตเนี่ย ถ้ามองว่าศักยภาพในการผลิตยาเราเพิ่มขึ้นไหมนะฮะถ้ามองอย่างอดีตถ้าดูจากแค่ตัวเลขเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่ดูแล้วอาจจะน่าตกใจก็คือว่าความสามารถในการผลิตยาในเชิงมูลค่าของเราเนี่ยนะครับเมื่อก่อนเราสามารถที่จะผลิต ยาในประเทศเป็นมูลค่าประมาณ 60% นะครับนำเข้า
อืม
40% นะครับเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะ
นำเข้าน้อยกว่านะคะ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยเรานำเข้ายาในขณะนี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
กลับกันละกลายเป็นว่า นำเข้าเนี่ยนะครับประมาณ 60% แต่มูลค่าของที่ผลิตในประเทศเนี่ยนะครับประมาณ
อ๋อ
40%
มีสาเหตุไหมคะเพราะอะไรมันถึงตัวเลขกลับกันอย่างนี้
การที่ตัวเลขมันกลับกันในขณะนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราคงต้องมามองว่า ยาที่ เราผลิตได้ในประเทศคือยาที่หมดสิทธิบัตรแล้ว นะครับ
อืม
คือยาที่ปลอดสิทธิบัตรหรือยาที่หมดสิทธิบัตรแต่ขณะที่เราต้องนำเข้าเนี่ยเราต้องนำเข้ายาที่มี value added สูงนั่นก็คือเป็นยาที่มีสิทธิบัตรคุ้มครองอยู่
สิทธิบัตรค่ะ
และก็เป็นยาที่มีความจำเป็นต้องใช้ นะครับ พอพูดถึงยาสิทธิบัตรเนี่ยนะฮะอย่างเช่น ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ มันมีโรคแปลกๆใหม่ๆ
อืม
นะครับหรือว่า โรคติดเชื้อซึ่งไม่สามารถที่จะใช้ยาที่หมดสิทธิบัตรหรือปลอดสิทธิบัตรได้จะต้องใช้ยาตัวใหม่เพราะมันมีการติดเชื้อมีการดื้อยามากขึ้นอะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ยาตัวใหม่ๆออกมา
ค่ะ ค่ะ
หรือแม้แต่ในเรื่องของ
อืม
ยามาลาเรีย นะฮะ
อืม
จะเห็นว่าตั้งแต่เริ่มใช้ควินินมาเป็นยาแผนปัจจุบันเนี่ยควินินใช้ไม่ได้แล้วก็ต้องไปใช้ยาที่มัน
ค่ะ คือเชื้อโรคมันพัฒนาตัวเองเหรอคะ
ใช่เชื้อโรคพัฒนามันจำเป็นต้องใช้ยาที่สูงขึ้นตัวที่ใหม่ขึ้นนะครับ
ตัวใหม่ขึ้น อ๋อ
แต่ว่าเดียวกันเนี่ยพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยอาจจะกลับมาก็คืออย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ายาควินินเนี่ยเมื่อก่อนไม่ใช้
ค่ะ
นะครับเพราะเนื่องจากว่าเมื่อก่อนใช้เยอะแต่ว่าพอใช้มาเกิดการดื้อยาก็เปลี่ยน
อืม
generation ของการใช้ยาไป
ค่ะ
แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่ง generation ใหม่ดื้อก็มีโอกาสที่กลับไปใช้ <laughs> ตัวเก่าได้เหมือนกัน
อ๋ออ๋อคือเขา
นะครับ
ตัวยาไอ้เขาเรียกพวกเชื้อโรครุ่นใหม่มันอาจจะไม่ชินกับยารุ่นเก่าที่มันดื้อไปแล้วเป็น
<laughs> อาจจะ ครับ
อ๋อโอเค
ก็เป็นไปได้ในกรณีของอันนั้นนะครับ
ค่ะ แต่ที่บอกว่าสิทธิบัตรหมายความว่าต่างประเทศเนี่ยเวลาเขามีเชื้อโรคตัวใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยเขาผลิตยาขึ้นมาเขาก็จะจดสิทธิบัตรเอาไว้ซึ่งถ้าในประเทศเนี่ยเราจะผลิตยาที่มีตัวยาคล้ายเขาไม่ได้เพราะติดเรื่องสิทธิบัตรถูกไหมคะ
ครับถ้ามีสิทธิบัตรอยู่เราคงผลิตไม่ได้นะครับ
แสดงว่าสิทธิบัตรมันมีระยะเวลาของมันไม่ได้คุ้มครองตลอด
สิทธิบัตรเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยนะครับคุ้มครองอยู่ 20 ปีนะครับ
อืม แล้วกว่าที่เราจะผลิตได้ของเขา20 ปีมันไม่ ล้าไปแล้วเหรอคะเรื่องของยา
คือจริงๆเนี่ยถามว่าใน 20 ปีเนี่ยนะครับจากสมาคมผู้นำเข้ายาเองเขาก็จะมีการอธิบายว่า 20 ปีเนี่ยมันสั้นไป ในการคุ้มครองเพราะเนื่องจากว่านับจากที่เขาเริ่มมีการวิจัยพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเขาต้องรีบไปจดก่อนเพราะกลัวว่าเดี๋ยวอาจจะมีคนไปจดของเขานะฮะเพราะฉะนั้นพอเขาจักจดแล้วกว่าจะพัฒนาออกมาได้นะครับแล้วก็ไปทำ clinical trial กว่าจะได้ยาตัวที่มั่นใจว่าตัวนี้สามารถใช้ได้ออกสู่ตลาดได้เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาไปถึง
อ๋อ ค่ะ สู่ท้องตลาด
10 ปีแล้วก็ได้ นะครับก็จะเหลือระยะเวลาในการที่จะ
อ๋อ
launch ออกสู่ตลาดอีกประมาณ
ค่ะ
10 ปี บางบริษัทก็จะบอกว่า มีระยะการคุ้มครองน้อยเกินไป
อืม
แต่โดยเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็มีความเป็นไปได้สูงว่าอาจจะทำให้เขาสามารถจดได้เร็วขึ้น
ค่ะ
เราอาจจะมองอย่างนี้นะครับก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะฮะตรงนั้นก็คงจะต้องอยู่ที่
อืม อืม
กติกาว่าเราให้การคุ้มครองกี่ปีซึ่งจริงๆเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยผมก็มองว่ามันก็เป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
แต่ว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยสำหรับ ประเทศที่มีศักยภาพในการวิจัยพัฒนาก็อาจจะมองว่าอยากจะให้มันคุ้มครองมากขึ้นเพราะนั้นเนี่ยในการเจรจาระหว่างประเทศก็จะมีการหยิบยกในเรื่องของการเอาประเด็นสิทธิบัตรเนี่ยมา
ค่ะ อืม อืมมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่ง
เจรจากันแล้วก็มักจะบอกขอให้ประเทศไทยเรายืดการคุ้มครองโดยส่วนตัวผมคิดว่าก็คงไม่เหมาะสม
ยืดการคุ้มครองนี่หมายถึงว่าในกรณีที่เราผลิตขึ้นมาเองแล้วคิดค้นตัวยาขึ้นมาเองเหรอคะ
นะครับ ไม่หมายถึงว่าระยะเวลาในการคุ้มครองสิทธิบัตรให้ยืดออกไป นะครับ
อืมค่ะเอาละค่ะสำหรับ
จาก 20 ปีไปเป็น 25 ปีหรืออะไรต่างๆอย่างนั้นนะครับ
โอ้ ค่ะเอาละค่ะนี่คือประเด็นในช่วงแรกของรายการเรานะคะคุณผู้ชมพอจะทราบข้อมูลนะแต่ว่าข้อมูลนี้ยังไม่ทั้งหมดยังมีอีกหลากหลายรายละเอียดนะเดี๋ยวเรากลับมาติดตามกันต่อในช่วงหน้าค่ะ คุณผู้ชมอยากทราบไหมคะว่าทำไม CSR จึงเป็นเรื่องที่บริษัทน้อยใหญ่มิอาจเพิกเฉย อยากทราบคำตอบเชิญพบกันได้ทุกคืนวันศุกร์เวลา 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN 2 กับรายการคิดลึกคิดไกลไปกับหอการค้า